สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของเบนซ์นาทีบับทุกทุกท่านเลยนะผมสองตัวเน้นค่ำคืนที่ผ่านมานะผมทำงานหนึ่งตัวไม่ทำงานหนึ่งตัวนะผมทำงานหนึ่งตัวคือลองยิบลอตต้านะผมฝรั่งเศสยิงไม่ถึงกำแพงที่ตั้งไว้แต่ว่าลองมอนต้าที่เจอกับอังกฤษก็ไม่ทำงานหยวนหยวนกันไปครับผมส่วนโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้ยังบอกได้เลยว่าสายนักลงทุนห้ามพลาดกันเหมือนเช่นเคยครับผมบอลทีมชาตินะผมพลาดกันไม่ได้เลยนะผมบอลยูโรรอบคัดเลือกยังคับคั่งไปด้วยความน่าสนใจเหมือนเช่นเคยนะผมรวมไปถึงนัดเพย์ออฟเลื่อนชั้นของลาลิก้าสเปนสองระหว่างเลบันเต้พบกับอาราเบสนะครับผมส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหากลุ่มฟุตบอลดีๆนะผมฝากไว้ด้วยฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะผมมาที่นี่บอกได้เลยว่ารับรองความปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับในเรื่องสถาบันการเงินนะผมนี่คือกลุ่มครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะผมใหญ่ที่สุดในประเทศไทยการันตีด้วยสมาชิกตอนนี้ หนึ่งหมื่น กว่าท่านที่อยู่ในกลุ่มครอบครัวของเรานะครับผมทางเข้าทางหน้าช่อง TikTok เลยนะผมใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าอยู่นะผมส่วนเพจเบนซ์นาทีบาปช่อง YouTube เบนซ์นาทีบาปเบนซ์นาทีบาปปักหมุดทางเข้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะผมใต้คอมเมนต์ทั้งสามช่องทางเหมือนเช่นเคยครับผมสามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเบนซ์นาทีบาปได้แบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับเหมือนคือเหมือนเดิมครับวันนี้สองคู่ชูชื่นนะครับผมที่จะหยิบยกมาพรีวิวก่อนเกมไปที่คู่แรกกันก่อนเลยนะผมยูโรรอบคัดเลือกของกลุ่ม E ระหว่างทีมชาติหมู่เกาะแฟโรพบกับทีมชาติสาธารณรัฐเช็กนะครับผมเจ้าบ้านหมู่เกาะแฟโรเกมนัดแรกยังดูทรงๆอยู่เลยนะครับผมเพราะบุกไปเสมอกับมอนโดวามาแบ่งแต้มอ่าแบ่งแต้มมาได้นะครับผมส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างทีมชาติเช็กตอนนี้นะผมหลังจากฝูงของกลุ่มอยู่ลงเล่นมาแล้วสองนัดสำหรับทีมชาติเช็กนะครับผมเก็บมาได้สี่คะแนนเกมแรกเตะในบ้านอัดโปแลนด์ไปถึงสามประตูต่อหนึ่งเลยนะครับผมส่วนนัดที่สองพลาดเสมอกับมอนโดวามา ศูนย์ศูนย์ ถ้ามองในภาพรวมก็ต้องบอกได้เลยว่าเช็คเป็นตัวเต็งเลยนะครับในกลุ่มนี้อย่างแน่นอนศักยภาพทีมและตัวผู้เล่นค่อนข้างที่จะดูดีกว่าหมู่เกาะแฟโรเอามากๆเลยกับเลดกำแพงครับผมที่เปิดมาให้เช็คบังคับยิงสองเมล็ดถึงจะได้กินเต็มคู่นี้เบนนาทีบาปให้เลือกเชียร์ไปที่สาธารณะเช็ค นะครับผมสาธารณรัฐเช็คเช็คหมู่เกาะอ่าแฟโรสบายสบายนะผมให้ต่อไปที่สาธารณรัฐเช็คเป็นตัวแรกนะผมส่วนตัวที่สองนะผมคู่ที่สองไปที่กลุ่ม F ในบอลยูโรรอบคัดเลือกเหมือนเช่นเคยระหว่างเบลเยียมพบกับออสเตรียนะผมเบลเยียมผลงานถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะผมเพราะว่าเกมแรกประเดิมสนามบุกไปชนะสวีเดน เก็บสามแต้มมาแบบสวยๆเลยสำหรับเบลเยียมส่วนทางฝั่งออสเตรียไม่น้อยหน้ากันครับผมผลงานทีมในรายการนี้ค่อนข้างที่จะดูโหดเอาเรื่องเลยเพราะสองเกมที่ลงแข่งขันมาเก็บหกแต้มเต็มๆมาเลยนะครับตอนนี้ก็หลังจากฝูงของกลุ่มอยู่เกมนี้ถือว่าเป็นการเจอกันของสามทีมเต็งในกลุ่ม F เลยนะกับเรทกำแพงที่เปิดมาให้เบลเยียมบังคับยิงหนึ่งเมล็ดจะเสมอตัวนะครับผมเกมนี้เบนนาทีบาปให้เลือกเชียร์ไปที่ออสเตรียเชียร์สบายลุ้นเสมอเสมอดีกว่าครับผมสองตัวบอลยูโรรอบก็เลือกนะผมตัวแรกให้เลือกเชียร์ไปทางสาธารณรัฐเช็กตัวที่สองให้มองไปทางรองออสเตรียเชียร์สบายครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ